ครับวันนี้เราเอา Camry นะครับ remap ออกมาลองทดสอบการวิ่งดูนะฮะ รถคันนี้ลูกค้าเพิ่งซื้อมานะครับ ลูกค้าก็เอามาให้ตรวจดูด้วยว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างครับ ซื้อเหมือนจะซื้อมือสองมานะครับประมาณนี้นะฮะ แต่เท่าที่ขับเนี่ยอย่างแรกเลยเบรกสั่น เบรกสั่นมากเลยแล้วก็เหมือนกับจาน เบี้ยวเบี้ยวนิดๆด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะลองดูก่อน โอ้โหจานเบรกน่าจะคดครับ อันนี้จานเบรกคด แน่นอน 100% นะครับ เพราะว่าอะไรจานเบรกคดนะฮะ ทดสอบง่ายๆนะครับถ้าจานเบรกมันไม่กลมเนี่ยนะฮะเวลาเราขับไปเงี้ยนะครับ ประมาณสักไม่ต้องเร็วมากสัก30เนี่ยแล้วเราแตะเบรกเบาๆ ถ้ามันมีอาการเด้งสู้เท้านะฮะเด้งเป็นจังหวะสู้แล้วก็ยุบลงขึ้นยุบลงขึ้นคือมันเหมือนมีแรงต้านมาเนี่ยแสดงว่าจานเบรกมันคดเพราะว่า ลูกสูบเนี่ย ถ้าเป็นอย่างจานดิสเบรกเนี่ยมันกดอย่างนี้ใช่ไหมกดสองฝั่งนี้ มันจะบีบอย่างนี้แต่พอมันถึงจังหวะที่ตรงที่คดน่ะมันก็จะ ดันทางลูกสูบ เหมือนกับมาต้านนะครับเหมือนมาต้านลูกสูบเพราะปกติดิสเบรกเนี่ย มันจะกดแบบบีบหน้าอย่างนี้นะฮะแต่คราวนี้พอมันมีช่วงคดมันก็เด้งเด้งนะฮะ อันนี้มันต้านเท้านะฮะ เนี่ยฮะตึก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 อันนี้คดแน่นอนนะฮะคดอย่างนี้อาจจะเจียได้นะครับ ถ้าจานเบรกถ้าคดมากอย่าเจียนะฮะเพราะอันตรายเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าความหนามันลดลงเนี่ยพอเราไปเจียมันบางลงอีกนะฮะมันจะทำให้เวลาเบรกเนี่ยซึ่งตัวเนี้ยมันต้องรับแรงเสียดทานอยู่แล้วเวลาเราบีบก้ามปูมันบีบนะฮะไอตัวก้ามเบรกเป็นบีบนะฮะ มันก็จะทำให้ไอ จานเบรกนี่ระเบิดไปเลยนะครับพอระเบิดไปเลยเบรกไม่อยู่เลยนะฮะแล้วเบรกทะลักเลยนะครับ มันอันตรายมากนะครับจานเบรกถ้าเจีย เกิน1มิลเนี่ยความคิดผมอะไม่ควรแล้วนะฮะ คือความแข็งแรงมันสำคัญมากนะครับถ้าเกิน1มิลคือไม่ควรนะครับ1มิล2มิลเนี่ยผมว่าพอแล้วนะ ข้างละมิลเนี่ยก็คือ2ข้างเนี่ย2มิลเนี่ยผมว่าเยอะแล้วนะครับ คือความแข็งแรงมันจะหายไปนะครับเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับกับจานเบรกนะครับไม่ควรเจียเยอะนะครับท้ายดีเปลี่ยนนะครับเจียพอประมาณถ้ามันคดมากก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็อันนี้ก็อย่างแรกเลยนะครับลูกค้ามา remap กับเราแล้วก็ให้ตรวจเช็ครถด้วยนะครับก็ พวงมาลัยก็โอเค2 0ล้อก็ ศูนย์ดีนะ รถวิ่งปล่อยมือได้เลยนะครับแต่ล้อด้านนี้เหมือนมีอะไรคดมากเลยมันตึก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 ตลอดเลยนะฮะ อันนี้ไม่ดีแน่นอนเนี่ยจานเบรกคดด้วยไม่รู้ล้อดุ้งด้วยหรือเปล่านะครับแต่จานเบรกเนี่ยสู้เนี่ยพอเราเบรกแล้วเห็นไหมพวงมาลัยมันเต้นนะครับ เนี่ยฮะ พอเบรกแล้วพวงมาลัยอย่างนี้เลยนะครับมันเต้นนะครับมันขึ้นมาหมดเลยนะฮะอันนี้ต้องไปเช็คช่วงล่างนะครับคันนี้ เราก็ทำการปรับจูนนะครับรีแมปกล่องนะครับ ก็ ปรับความแรงนะครับแบบรถคันนี้รถคนแก่ใช้นะฮะก็เอาแค่ การตอบสนองดีนะครับ ไม่กินน้ำมันนะครับอย่างแรกคือปรับไม่ได้ปรับเพิ่มนะครับปรับลดน้ำมันนะครับ แล้วให้คันเร่งกระชับตอนนี้คันเร่งเหยียบเบาๆ รถ ตอบโต้ดีนะครับรถมีการตอบโต้ดีมากนะครับ โอ้แต่ช่วงล่างนี่ไม่ได้เลยนะสั่นมากนะครับอันตราย สั่นนะฮะสั่นเยอะสั่นเยอะเลย เหมือนล้อคดด้วยนะฮะ เครื่องอะได้แล้วนะครับปรับแต่งปรับจูนนี่คือได้แล้วนะครับเกียร์เบาๆนี่นะครับเกียร์แบบเชนนะครับ ความเร็วมันพร้อมไปนะแต่รถมันไม่พร้อม พวงมาลัยมันสั่นมากเลยนะฮะแต่คือถือว่ารถคันนี้ ห้องเครื่องเรียบร้อยนะฮะแค่ช่วงล่างอาจจะเป็นเรื่องปกติของรถ แหมมันรถก็แสนกว่าโลนะฮะรถหลายปีแล้วนะครับ จะเอาให้เนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ แต่คือโดยรวมรถคันนี้ มันก็ดีนะฮะแต่ว่าแค่ว่า ไปแก้ช่วงล่างนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าห้องเครื่องเนี่ยสวยนะฮะไม่ได้แบบว่า ไม่ใส่ไฟไม่กรอบนะครับ รู้เลยว่าห้องเครื่องมันไม่ได้แบบติดเครื่องร้อนๆนานๆนะฮะ ทำไมรถแท็กซี่ถึงใส่ไฟกรอบนะครับเพราะว่ารถแท็กซี่เนี่ยขับกลางวัน แล้วแก๊สห้องเครื่องมันร้อนนะฮะแก๊สมันทำให้ห้องเครื่องร้อนนะฮะพอร้อนแล้วอูเนี่ยสายไฟมันกรอบหมดนะฮะแต่รถคันนี้นะครับ ห้องเครื่องแบบว่าดูสวยงามนะครับไม่เป็นรอยแบบว่าแบบเหมือน ไฟเผาอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าแท็กซี่เนี่ยจะดูรู้เลยมันจะกรอบเหมือนไฟเผานะฮะ มันจะร้อนมากนะครับในห้องเครื่องนะฮะ โอเคอันนี้ดีเนี่ยมาเทสช่วงล่างได้เลยนะมันคุกคักคุกคักคุกคักเลยนะฮะตอนเนี้ยที่ผมสังเกตเนี่ย ผมว่า ด้านเนี้ย ด้านขวาไม้ตีกลองนะฮะหรือว่าไอตัวปลายแหลกเนี่ยนะฮะ ตัวที่ว่าประคองล้อเนี่ยหลวมแน่นอนด้านขวาเนี่ยอันนี้กุกกักกุกกักนะฮะจานเบรกสั่น นะครับ อันนี้คันนี้จะต้องทำการ รีวิวช่วงล่าง นะครับช่วงหน้านะครับเปลี่ยนลูกมงลูกหมากอะไรนะฮะแล้วรถก็จะขับ กลับมาขับดีเลยนะครับ มันเยอะนะเนี่ยมันไม่น้อยนะเนี่ย หลวมเยอะหลวมเยอะ ล้อจะหลุดไหมเนี่ย <laughs> หลวมเยอะมากนะครับ โอ้แสดงว่าหลวมเยอะเนี่ยอันนี้ผมว่าหมดเลยแหละทั้งหมดเลยนะแต่หลักๆมันดังด้านนี้ ดังด้านนี้ ดังในรถเยอะนะครับ โดยรวมกำลังเครื่องหลังปรับจูนแล้วบวก10กว่าแรงม้านี่คือ เพียงพอต่อการใช้งานแล้วแต่ว่า แก้ช่วงล่างเดียวนะฮะโดยรวมผมว่าดี เนี่ยเบรกสั่นนะเห็นไหม ผมแตะเบาๆพวงมาลัยอย่างนี้เลยนะฮะ ทำไมพวงมาลัยเป็นงั้นเพราะว่าเวลาก้ามปูเบรกเนี่ยถ้าจานมันไม่นิ่งเนี่ยจานมันอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะมีแรงกระทำที่ไอตัวลูกสูบดิสเบรกนะฮะทำให้เกิดแรงสะบัดนะฮะทำให้มันมาแกว่งล้อนี่เลยนะครับมันจะท้านกลับขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยปล่อยมือเนี่ยรถปกติถ้าเบรกอ่ะหัวมันจะทิ่มลงพวงมาลัยจะอยู่นิ่งแต่เนี่ยเบรกแล้วตึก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  นะฮะแต่ว่าเครื่องยนต์อะไร เราปรับจูนก็ ยังวิ่งได้อีกสบายๆนะฮะแรงม้าเดิมถือว่าไม่ด้อยมากแต่ก็ไม่ได้ดีนะฮะ พอปรับแล้วก็กลับมา แบบ มีกำลังได้นะฮะเหยียบเบาๆก็ รถสามารถดึงความเร็วขึ้นได้นะครับ แต่จะไม่เทสเร็วนะคันนี้น่ากลัวโอ้เสียง ข้างหน้าเนี่ยคือลูกปืนล้อด้วยนะฮะแม่งหลายอย่างมากนะครับช่วงล่างข้างหน้าคือโละหมดนะครับผมดูแล้ว เสียงลูกปืนล้อด้วยพอเราเหยียบเร็วขึ้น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 นะฮะ โอเค นะครับแต่กำลังเครื่องผ่านนะครับ จูนแล้ว นี่เสียงเครื่องคำรามมากนะครับโอ้โหไม่ไหววะ มันสั่นน่ากลัวเดี๋ยวรถลูกค้า อันตรายอ่ะผมว่าไม่เอาละนะฮะ ให้ลูกค้าไปทำดีกว่าไม่ไหวนี่มัน กำลังเครื่องได้เลยเมื่อกี้แบบเสียงฟาดเลยนะฮะ คือเสียงมันกำลังมันมาแล้วนะฮะแต่ว่า ช่วงล่างไม่ได้นะครับ ถ้าทำช่วงล่างนี่ขี่สนุกเลยคันนี้นะฮะ แต่ว่าผมว่ามือสองราคาไม่แพง เทียบกับทำช่วงล่างอะอย่างเงี้ยเนี่ย เปลี่ยนไม่ต้องของแท้แบบ ก็ได้ของที่ว่าเป็นเกรด A นะฮะ พวกลูกหมากเกรด A นะฮะ โละเลยเนี่ยทั้งลงทั้งแหลกไปไม้ตีกองนะฮะลูกหมาก จานเบรกใหม่ถ้าเบรกใหม่ ผมเอาไม่เกินรถญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าไม่เกินหมื่นนะ ฮะก็กลับมาขี่ดีแล้วนะฮะเราลงทุนแค่หมื่นเดียวแต่กับรถที่เราซื้อราคามันถูกมากนะฮะ ผมว่ามันก็คุ้มนะครับ ถ้าเราไปออกรถใหม่เนี่ยเราก็ต้องผ่อนสมมุติว่า ผ่อนก็ต้องมี4 ปีเดือนอย่างนี้ก็ต้องมีเดือนละหมื่น อันนี้ล้านน่าจะมี1.2 ล้านนะ1.2 ล้านนี่ก็ผ่อนก็ประมาณ20,000นะครับถ้า4-8 เดือนนะฮะ เราก็ต้องไปลงทุนตรงนี้แต่อย่างเงี้ยเรา ตัดใจ ลงทุนเนี่ย10,000ผมว่าช่วงล่างเนี่ยผมว่าได้นะมันไม่ได้แพงมากแต่ถ้าของ คือไม่จำเป็นต้องของแท้นะพวกลูกหมากเกรดเอเงี้ยรถผมก็ใช้ประมาณนี้นะก็ใช้ได้นะครับ ก็ กลับมาขับดีแล้วนะฮะอันนี้แหลกหลวมด้วยนะนิดหน่อยแต่ไม่หลวมมากแต่เมื่อกี้ไอ้ที่ดังกึกๆน่าจะเป็นไม้ตีกลองนะครับ เบรกก็มีอาการสู้เท้านะครับแต่โดยรวมโอเคนะครับ คันนี้ remap ไปนะครับวิ่งประหยัดแน่นอนนะฮะ แล้วก็เสียงเครื่องนี่เร่งแตะสู้เท้าเลยนะครับ วิ่งดีและทำช่วงล่างเดียวนะครับ โอเคนะครับอันนี้ จบไลฟ์แค่นี้นะฮะอันนี้เดี๋ยวมาดูคันอื่นต่อครับ ลูกหมากไม้ตีกลองแขนแหลกอะไรประมาณ